Bonjour mes chers élèves สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ Et bienvenue à cette vidéo clip นะฮะยินดีต้อนรับสู่วิดีโอคลิปประกอบการสอนภาษาและวัฒนธรรมฝรั่งเศสนะครับ ในวันนี้ครูก็จะมานำเสนอเรื่อง Les grands fleuves français นะฮะ Les grands fleuves français นะครับหรือว่าแม่น้ำสายใหญ่หรือว่าแม่น้ำสายสำคัญของประเทศฝรั่งเศสนะครับนะฮะแต่ก่อนอื่นนะครับนะเราจะต้องนะฮะมาดู ความแตกต่างกันก่อนนะครับนะความจริงคำว่าแม่น้ำในภาษาฝรั่งเศสเนี่ยนะมันมีอยู่สองคำก็คือ un fleuve กับ une rivière นะครับนะฮะอันนี้เรามาดูความแตกต่างในการใช้ของคำว่าแม่น้ำนะครับทั้งสองคำนี้นะครับ <coughs> คำแรกนะครับ un fleuve นะครับ un fleuve นะเป็นเพศชายนะครับ un fleuve จะหมายถึง แม่น้ำที่มีทางออกหรือว่าไหลลงสู่ทะเลนะครับ un fleuve นะครับคำที่สองก็คือ une rivière une rivière นะครับ une rivière ก็จะหมายถึงแม่น้ำที่ไม่ได้มีทางออกสู่ทะเลนะครับ แล้วก็นะในที่นี้นะในคลิปนี้นะครับสำหรับ Les grands fleuves français ก็คือจะหมายถึงแม่น้ำที่ไหลลงสู่ทะเลนะครับนะที่สำคัญนะครับของประเทศฝรั่งเศสนะครับนะเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ สำหรับ les principaux fleuves de la France นะหรือว่าแม่น้ำสายสำคัญนะครับ principaux หรือ principal นะครับนะแปลว่านะที่สำคัญนะครับนะแม่น้ำสายสำคัญของประเทศฝรั่งเศสนะครับ ถ้านักเรียนดู ในแผนที่นะครับตั้งแต่ทางเหนือขึ้นมาเลย นักเรียนจะเห็นนะครับนะตรงปารีสเนี่ยก็จะมีแม่น้ำแซนใช่ไหมครับนะตรงภาคกลางก็จะมีแม่น้ำลัวร์นะครับทางภาคตะวันตกหรือว่าซ้ายมือของนักเรียนนะครับตรงเมืองบอกโดนะครับนักเรียนก็จะเห็นแม่น้ำกาคอนนะครับแล้วก็ทางขวามือของนักเรียนนะครับหรือว่านะทาง ทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเนี่ยนะครับตรงมักเซยลียงเนี่ยนักเรียนก็จะเห็นแม่น้ำโรนนะครับแล้วก็นะฮะขึ้นไปทางตะวันออกเฉียงเหนือตรงเมืองสตราสบูร์กนักเรียนก็จะเห็นแม่น้ำแรงนะครับเหล่านี้ก็จะเป็น les principaux fleuves de la France นะครับเรามาดูทีละสายกันเลยนะครับสายแรกนะครับ La Seine La Seine a la longueur de 776 km Elle traverse Paris et se jette dans la Manche นะครับสำหรับแม่น้ำแซนนะครับ à la longueur ก็คือมีความยาวนั่นเอง avoir la longueur นะครับมีความยาว 776 กิโลเมตรนะครับ Elle traverse Paris นะครับ Elle ตัวนี้ก็หมายถึง la Seine นั่นเอง แม่น้ำแซนเนี่ยนะ verbe traverser นะแปลว่าตัดข้ามผ่านก็คือไหลผ่านนะครับกรุงปารีสนะครับ et se jette dans la Manche นะ verbe se jeter นะ se jeter ก็คือ เอาตัวเองไหลลงสู่นะทะเลมองช์นะครับนะฮะถ้านักเรียนดูในแผนที่นะครับ ทะเลมองช์นะครับก็จะอยู่ เหนือปารีสขึ้นไปอยู่ทางซ้ายมือนะครับจะเห็นเป็นสีฟ้าๆนะครับนั่นคือทะเลมองช์นะครับนะอันนี้ก็จะเป็นนะลักษณะของ แม่น้ำแซนนะครับที่สำคัญลักษณะที่สำคัญของแม่น้ำแซนนะครับนะฮะที่มักจะออกข้อสอบอยู่บ่อยๆนะครับสายต่อมานะครับนะก็คือแม่น้ำลัวร์นะครับ La Loire est le fleuve le plus long de la France avec la longueur de 1020 km. Elle traverse Orléans, Tours, Nantes et elle se jette dans l'océan Atlantique นะครับ La Loire หรือว่าแม่น้ำลัวเป็น le fleuve ที่ le plus long de la France ก็คือเป็นแม่น้ำสายที่ le plus long นะก็คือสายที่ยาวที่สุดในฝรั่งเศสกับความยาว avec la longueur de 1020 กิโลเมตรนะครับ1020 กิโลเมตรนะครับนะสำหรับแม่น้ำลัวนี้นะครับนะถ้านักเรียนดูในแผนที่นะครับก็จะอยู่ตรงกลางนะครับนะไหลผ่านตรงกลางของประเทศฝรั่งเศสนะครับ Elle traverse Orléans นะจะไหลผ่านเมืองออร์เลอองไหลผ่านเมืองตูไหลผ่านเมืองนองต์นะครับแล้วก็จะไปไหลลงสู่ Océan Atlantique นะครับทางด้านซ้ายมือของนักเรียนหรือทางด้านทิศตะวันตกนะครับ Océan Atlantique ที่เห็นเป็นฟ้าๆนะครับมหาสมุทรแอตแลนติกนั่นเองนะครับนะอันนี้มาดูสายต่อมา Le Rhône นะ Le Rhône สังเกตได้ดีนี่คือเป็นแม่น้ำที่เป็นเพศชายนะครับนะสองสายแรก La Seine La Loire เป็นเพศหญิงหมด Le Rhône นะครับจะเป็นเพศชาย แม่น้ำโรนนะครับ Le Rhône a la longueur de 812 km. Il se jette dans la mer Méditerranée. Il passe par Marseille, Avignon et Lyon นะครับสำหรับแม่น้ำโรนนะครับนะจากในแผนที่นะนักเรียนจะเห็นได้จากอยู่ทางตะวันออกเฉียงใต้นะครับอยู่ตรงเมืองมาร์เซยนะครับนะจริงๆก็จะไหลเขาจะไหลผ่านมาจาก ทางสวิสนะมาจากเมืองลียงนะครับไหลลงมาเรื่อยๆนะครับผ่านลียง ผ่านเมืองอาวิยงนะผ่านมาร์เซยแล้วก็จากนั้นก็จะไหลลงสู่ทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะครับจะเป็นแม่น้ำที่ไหลลงสู่ทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะหรือ La mer Méditerranée นะครับนะส่วนใหญ่นะครับข้อสอบนะครับที่จะออกเนี่ยก็คือเขามักจะถามคุณสมบัติว่า เช่น แม่น้ำที่ไหลลง Mer Méditerranée คือแม่น้ำอะไร แม่น้ำที่ไหลลง La Manche คือแม่น้ำอะไรแบบนี้นะครับนะฮะ อ่ะต่อมานะครับนะแม่น้ำสายต่อมานะ La Garonne นะครับ La Garonne La Garonne a la longueur de 650 km. Elle traverse Toulouse et Bordeaux. Elle se jette dans l'océan Atlantique. นะครับแม่น้ำการอนนะเป็นเพศหญิงแม่น้ำการอนนะครับแม่น้ำการอนเนี่ยนะก็ถ้านักเรียนจะหาในแผนที่ก็คือนะครับนะจะอยู่ทางซ้ายมือด้านล่างนะครับนะของแผนที่นะจะเห็นแม่น้ำการอนแม่น้ำการอนนะครับจะไหลมาจากประเทศสเปนนะครับจะต้นกำเนิดเขาจะอยู่ที่ประเทศสเปนนะครับจะมีความยาว 650 กิโลเมตรนะครับแล้วก็ ไหลตัดผ่านตูลูสแล้วก็บอกโดเมืองสำคัญสำคัญนะครับนะมีตูลูสกับบอกโดนะครับแล้วก็นะพอไปถึงบอกโดปุ๊บ นะแม่น้ำกาคอนก็จะไหลลงสู่ l'océan Atlantique นะครับหรือว่ามหาสมุทรแอตแลนติกนะครับนะ <coughs> นะเพราะโอเคจากนั้นนะครับนะ สายต่อมานะครับ Le Rhin. Le Rhin forme la frontière entre la France et l'Allemagne sur 188 km. Ce n'est pas tout à fait le fleuve français, mais le fleuve européen, parce qu'il traverse plusieurs pays. นะครับ Le Rhin ทีนี้นะ Le Rhin ก็คือแม่น้ำแรง นะครับแม่น้ำแรงอยู่ตรงไหนของแผนที่นะนักเรียนมองหาเมืองสตราสบูร์กนะครับสตราสบูร์กก็จะอยู่นะครับทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับนะฮะอยู่ในตรงขวามือนะด้านบนนะครับนะสตราสบูร์กแม่น้ำแรงก็จะไหลตัดผ่านตรงนี้นะครับเขาบอกว่า Le Rhin forme la frontière entre la France et l'Allemagne ก็คือแม่น้ำแรงเนี่ย เขาเป็น frontière ก็คือเป็นพรมแดนนะครับระหว่างฝรั่งเศสและเยอรมันนะครับระหว่างฝรั่งเศสและเยอรมันนะครับความจริงแม่น้ำแคงเนี่ยเขามีความยาวเป็นพันกิโลเมตรเลยแต่ว่าเราตัดมาเฉพาะที่ไหลผ่านประเทศฝรั่งเศสเนี่ยคือ188 กิโลเมตรนะครับแล้วในที่นี้กูเขียนอีกว่า ce n'est pas tout à fait le fleuve français Mais le fleuve européen ก็คือมันไม่เชิงจะเป็น le fleuve français ซะทีเดียว คือแม่น้ำแรงเนี่ยนะหลายคนจะกล่าวว่าเขาไม่ใช่แม่น้ำสายสำคัญของฝรั่งเศสสักเท่าไหร่ เพราะจริงๆแม่น้ำสายสำคัญของฝรั่งเศสที่เป็นที่ยอมรับกันจริงๆจะมีแค่ 4 สาย ก็คือลาแซน ลาลัว เลโรน ลาการอนนะครับนะถ้าเกิดไปเจอในข้อสอบ แต่ว่าที่ครูยกเลอแรงขึ้นมาเนี่ยเขาบอกว่านะมันไม่ใช่แม่น้ำฝรั่งเศสแท้ๆนะครับ แต่ว่าเป็น le fleuve européen นะครับ เป็นแม่น้ำสายยุโรปมากกว่า parce qu'il traverse plusieurs pays en Europe นะครับ เพราะว่ามันไหลผ่านหลายประเทศในยุโรป คือถือว่า เลอแรงนะเป็นแม่น้ำสายสำคัญของทวีปยุโรปนะครับนะแล้วก็นะไหลผ่านฝรั่งเศสเนี่ยนะประมาณ 188 กิโลเมตรเท่านั้น แต่ว่ามันมีความสำคัญตรงที่นะมัน forme นะมัน forme คือเป็นตัวที่แบ่ง la frontière ก็คือพรมแดนนะครับระหว่าง la France et l'Allemagne นะครับนะอันนี้นะครับก็จะเป็นนะลักษณะของแม่น้ำสายสำคัญนะครับของ ประเทศฝรั่งเศสนะครับ Les principaux fleuves de la France นะครับอยากให้นักเรียนนะทำความเข้าใจนะครับภูมิศาสตร์ฝรั่งเศสให้ดี เพราะว่าภูมิศาสตร์ฝรั่งเศสเนี่ยจะออกในข้อสอบเนี่ยค่อนข้างเยอะนะอยากให้นักเรียนเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยนะให้จำภาพแผนที่ แล้วจินตนาการไว้ว่านะครับประเทศฝรั่งเศสเนี่ยล้อมรอบด้วยอะไร มีมหาสมุทรมีทะเลอะไร อย่างเช่นทางเหนือเนี่ยนะก็จะมีลามองชใช่ไหมครับนะฮะซ้ายมือของเราก็จะมีOcéan Atlantique นะครับขวามือทางใต้ๆก็จะเป็น mer Méditerranée แล้วหลังจากนั้นเนี่ยประเทศฝรั่งเศสล้อมรอบด้วยประเทศอะไรนะมีแม่น้ำสายอะไรไหลผ่านตรงไหน อยากให้นักเรียนนึกภาพให้ออกแล้ว นักเรียนจะสามารถ แม่น้ำนะครับได้นะครับนะฮะก็นะสำหรับนะวิดีโอคลิปนะครับอันนี้ก็นะขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมทบทวนนะครับ Merci beaucoup, bonne journée et au revoir.